สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม แฟนคลับ ทุกๆ ท่านของผมเอกชัย ศรีวิชัยครับ ก็หลังจากที่ผมคือแหลงไม่ค่อยถูกภาษาอังกฤษนั้น ว่าคอเอา คือเอา คืออะไรก็ตามแต่ แต่ผมมันบ่นนะครับ ใครจะเรียกว่าพรือก็ตามแต่ แต่ผมเรียกผมบ่น และสิ่งที่ผมบ่น และสิ่งที่ผมแหลงอะ ผมก็แหลงในสิ่งที่มันถูกต้อง และก็ไม่ได้บิดเบือน ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ตามระบอบประชาธิปไตย คุณทั้งหลายอาสาที่จะมาเป็นคนทำงานให้กับประเทศ วันนั้นคุณอาสา มายกมือไหว้ขอร้องประชาชนทุกคนว่า ให้ประชาชนเลือกเขา เมื่อประชาชนเลือกเสร็จ การทำงานแต่ละขั้นตอน แต่ละขั้นตอน แต่ละขั้นตอน ประชาชนก็เป็นคนนั่งมองอยู่ไงครับ ว่าอันเนี้ยท่านทำผิดหรือทำถูก หรือทำไปตามนโยบายไหมนะครับ ฟังดีๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาประชาชนออกมาพูด ออกมาแหลง ออกมากล่าวตำหนิติติงในการทำงาน ผมว่าท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบให้ใครออกมาเที่ยวบอกว่าจะฟ้อง หรือออกมาบอกว่าให้ตำรวจมาตรวจสอบไหม ว่า เฮ้ย พูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ถูก พูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดไม่ได้ อ้าว แล้วประชาชนพูดไม่ได้แล้วใครพูด ผมถามเถอะ ผมถามหน่อย ประชาชนพูดไม่ได้แล้วใครจะพูดได้ ผมถึงเป็นนักร้อง ผมเป็นนักแสดง แต่ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ผมพูดได้ ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดของผม ในเมื่อคำพูดของผมไม่ได้ก้าวล่วง หรือผมไม่ได้ไปบอกว่าผมจะไปฆ่าใคร ผมกำลังนั่งวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของคุณ ถ้าผมเป็นคุณนะ ผมจะนิ่ง ผมจะนิ่ง แล้วผมจะทำตาม ทำตามหรือไม่ทำตามนั้นคืออีกเรื่อง แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องและมันดีงามที่สุด คนทั้งประเทศอะไม่มีใครเขากินแกลบ เขาก็กินข้าวกันทั้งนั้นแหละฮะ เขากินข้าวทั้งนั้น แล้วก็สามารถรู้ได้ว่า อันเนี้ยผิด อันเนี้ยถูก อันเนี้ยใช่หรือไม่ใช่ วันนี้คุณมากล่าวหาว่าพวกเราออกมาบิดเบือนในความเป็นจริง ดังนั้นผมจะขอกล่าวหาพวกท่านได้มั่งไหม ว่าเวลาท่านบอกข่าวแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวัน แล้วท่านหมกเม็ดอะไร ท่านโกหกอะไรกับประชาชนบ้างไหม ผมพูดได้ไหมอะ ถ้างั้น เอาอย่างนี้ท่านโกหกได้ไหม คือตกลงว่าตัวบทกฎหมายมันอยู่ที่อะไรเอาถ้าท่านวันนี้ท่านฟ้องผม ในข้อหามาตราที่คุณบอกผมก็จะฟ้องกลับคุณในข้อหามาตราเดียวกัน คุณเอารูปผมไปออกอ่ะ คุณเอาชื่อผมไปประกาศอ่ะว่าผมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เอาถ้าเกิดคนก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไปเอาผมก็กลายเป็นคนผิดแล้วถูกไหมผมเสียชื่อแล้วถูกไหม ผมว่าวันนี้ชื่อเสียงที่พวกเราได้มาทุกคนน่ะมันก็มาจากประชาชน ผมไม่เคยได้มาจากนักการเมือง เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ประชาชนเจ็บปวด เราก็เจ็บปวดทุกอย่างเราเจ็บปวดก็คุณทำสิ คุณทำถ้าหากว่าวันนี้คุณไม่พอใจกับสิ่งที่ออกมาเรียกร้อง ก็ออกไปก็เท่านั้นเองครับ ก็ออกไปก็เท่านั้นเองก็จบ ทำไมต้องไล่ฟ้องประชาชน ทำไมต้องให้ลูกน้องต้องให้คนน้นคนนี้ออกมาเพื่อ อะไร แล้วสิ่งที่ผมพูด ผมว่า ผมไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินไปจากความจริงเลยนะ ทุกวันนี้ผมถามคุณหน่อยว่าคุณเสพข่าวหรือคุณหาข่าวจากอะไรจากไมโครเวฟเหรอ ฮะ คุณดูข่าวจากเตาอบไมโครเวฟเหรอ ที่คุณไม่รู้ว่าประเทศชาติเพื่อนบ้านต้นน้นใกล้เคียงเขาทำอะไรกันบ้างก็เป็นยังไงบ้างมีแต่คุณอ้างอ้างอ้างว่าเนี่ยเราทำดีเราอย่างนั้นเราอย่างนี้เราอย่างนั้นเอาแล้วคนที่เขาเป็นประชาชนนะเขาถูกปิดหูปิดตาเขาดูอะไรไม่เป็นเหรอคุณ ฮะ เขาดูอะไรไม่ได้ใช่ไหมเขาดูอะไรไม่เป็นใช่ไหม คุณบอกว่าไง คุณบอกว่าตอนนี้ เรามีวัคซีนเราได้ฉีดไปถึงระดับไหนแล้วอ้าว คุณจะมาพูดทำไม สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องรีบช่วยเหลือทุกอย่างเลย ไม่ใช่คุณมาไล่จับพวกนักร้องพวกดาราที่ออกมาพูด ผมว่านี่เป็นสิ่งที่แบบ แย่มากๆเลยผมพร้อม เมื่อได้คุณส่งไม้ผมมาผมฟ้องกลับคุณแน่นอน เพราะผมถือว่าคุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคนที่ผมพูดกับสิ่งที่ผมพูดเลยคุณเดือดร้อนตรงไหนของคุณนะ ไอคนที่ออกมาน่ะ คุณเดือดร้อนอะไร อันนี้ถ้าพูดถึงด้านภาษากฎหมายนะ พูดถึงภาษากฎหมายนะ คุณคิดว่าคุณเรียนคนเดียวเหรอกฎหมาย ฮะ คุณรู้กันคนเดียวเหรอกฎหมายอ่ะ ก็เรียนมาจากตำราเดียวกันทั้งหมด แล้วผมไม่มีเหรอที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของผมอ่ะ อันดับแรกผมไลฟ์สดในพื้นที่ของผม แล้วถ้าผมผิด คนที่เอาคลิปผมไปตัดต่อแล้วไปลงแล้วไปจั่วหัวแบบโน้นแบบนี้อันนั้นผิดไหม อันนั้นผิดไหม ทำไมไม่ไปตาม ทำไมไม่ไปตาม ไอ้สิ่งที่ผมแรงที่ผมพูดผมอาจจะพูดนายกอบตข้างบ้านผมก็ได้ บอกกูไม่ได้เอ่ยชื่อใครที่ แม่ ฟังรายการนุ่ม โหนกระแสแล้ว ข้องขึ้นว่ะ ข้องขึ้น เอาตะ ผมข้อพูดว่าวันนี้ เราเลือกอดเราเลือกทนที่เราพูด เพราะนั้นถ้าเราพูดสิ่งที่เราพูดแล้วมันเกินจากความจริง ผมว่าภาครัฐมีหน่วยงานเยอะแยะเลยที่ออกมาแก้ไข ที่จะออกมาโต้พวกเราได้มีเยอะแยะ ก็คุณคุมอยู่ทั้งนั้นทำไมจะทำไม่ได้ คุณก็ทำที่ดีกว่ามาไล่จับพวกเราถูกไหม บ้านเมืองมันตกอยู่ในสภาพอะไรอ่ะ แล้วรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละช่วงเนี่ยทำไมมันปฏิบัติกฎหมายไม่เหมือนกันวะ เวลาที่แบบเขาทำอะไรได้กันเวลาทุกรัฐบาลผมก็เห็นมีคนออกมาทักท้วง เขาด่ากันเสียหายเขาก็มีเขาก็ทำกัน ผมว่ามันอยู่ที่พิจารณาของแต่ละรัฐบาล นี่วันนี้ผมไม่รู้ว่าผมรบกับใคร ผมหนังบนผมหนังแรงว่าอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องทำให้คนรอบข้างตรงนี้ไม่ช่วยเหลือไม่อ่านหนังสือกันบางอะไรกันบางผมพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ผมพูด ถึงคุณนั้นเสียหายไร คนที่ไปแจ้ง คุณเสียหายตรงไหน มันมีผลกระทบกับคุณโดยตรงตรงไหนแต่เวลาคุณเอาชื่อผมไปออกเนี่ย คุณรู้ไหม ว่าคนที่เขาไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไว้ล่ะผมเสียหายเพราะฉะนั้นคุณฟ้องผมมาตราไหนผมฟ้องคุณในมาตรานั้นแหละ คุณอย่าคิดว่าคุณเรียนหนังสือคนเดียวสิ ให้มันรู้ไปเลยว่าประเทศนี้มีกฎหมาย 2-3 ขั้นตอนให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไปว่าเรียนหนังสือกันมาคนละเล่มกันให้มันรู้กันไป พอเถอะเหมือนคุณเพชรบอกไม่ต้องกราบแล้วเรียนน่ะ ไม่ต้องกราบแล้วเรียนมุกเป็นรูหมดแล้วไม่ต้องกราบแล้ว เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ฟังนะ ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมภูมิใจมากครับตอนนี้ในประเทศชาติของผมรัฐบาลดีมากครับ ดีบริหารประเทศชาติดีแล้วเก่ง ร้อยผมทำงานกันเก่งรัฐมนตรีเก่งไม่เคยออกประชาชนทำงานสุดยอดเราเศรษฐกิจตอนปัจจุบันนี้ฐานเห็นไหมครับดีมาก ไปที่ไหนก็ดีทั้งหมดเลยคนไม่มีอดอยาก แล้วก็ได้ระบบสาธารณสุขก็ดีมากครับ ดีมากทุกอย่างดีหมดการเงินดีโจรผู้ร้ายไม่มีแล้วนี่เขาช่วยเหลือไหมเนี่ยพอเกิดโรคระบาดมาเนี่ยเขาช่วยเหลือวัคซีนเขาพร้อมหมด วัคซีนเขาพร้อมที่จะฉีดให้ทุกคนโอ้ยอะไรอ่ะแล้วถึงเห็นไหมเรื่องไฟฟ้าเรื่องธนาคารเรื่อง ไฟแนนซ์เขาช่วยเหลือเม็ดเห็นไหมครับเขาเบรกให้ทุกเดือนเลยเขาไม่ต้องจ่ายเห็นไหมครับ นี่คือการช่วยเหลือที่สุดยอดที่สุดเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เนี่ย นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมขอบคุณมากครับ ผมพูดได้แล้ว ผมพูดได้แล้วครับ ผมพูดได้แล้วครับ นะ ผมพูดได้แล้ว ใครเข้ามาในนี้ธรรมดากูด่าลบนะ กูด่าลบนะกูบอกให้ดูด้วย แต่ถ้าใครมองว่าตรงนี้ที่ผมพูดผมไม่ผิด แชร์ไป แชร์ไปครับ ผมพูดในภาษาผม ผมพูดในพื้นที่ผม แต่คนที่ตัดคลิปผมเอาไปออกช่องโน้นไปออกตรงนั้นไปออกตรงนี้ผมไม่รู้ว่าภาษาที่คุณไปตัดนะความหมายมันถูกแปลไปไหม คุณต้องมาแลต้นฉบับ คุณต้องมาแลต้นฉบับ และผมไม่เคยเอ่ยชื่อนายกเลย อาจจะเป็นนายกอบตข้างบ้านผมก็ได้ ทำไมอ่ะ อ้าว ความกระล่นทางกฎหมายมันมีก็พวกคุณยังใช้กันเลย อะไรกันเนี่ยฮะ คุณเป็นอะไร ฮะ คุณเป็นอะไรกัน เอาอย่างนี้ คนที่ขันอาสามาทำงานให้กับประชาชน คนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าใครก็ตามแต่ครับ ถ้าเมื่อคุณได้รับฉันทานุมัตินั้นคือคนตั้งใจเลือกคุณเข้าไป นะครับ เมื่อวันหนึ่งประชาชนก็ไม่พอใจที่เขาเลือกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบ่น ถ้าเมื่อบ่นแล้ว ประชาชนบ่นว่าตรงนั้นไม่ถูกตรงนี้ไม่ถูกคุณต้องจับประชาชนมาประหารชีวิตใช่ไหม เหรอ อ้าว ไม่ใช่การลงโทษตัวเองในการลาออกดอกเหรอ ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น เอาเหรอ อ๋อถ้าพูดไม่ได้ผิดเอากฎหมายมาเล่นงานมาเลย เอากฎหมายมาปิดปากมาเลยเอากฎหมายมานั่นเลยเอากฎหมายมานี่เลย เอาเหรอ เรื่องที่ท่านจะต้องทำมีอีกเยอะไหม มีอีกเยอะไหม แล้วท่านบอกว่า ดารา นักร้อง เป็นผู้มีติดตามเยอะเป็นผู้มีคนให้ความสนใจเยอะ ถ้าออกมาพูดเดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวคนดูจะเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจข้อมูลที่คลาดเคลื่อน คุณทำงานมากี่ปีแล้ว คุณสื่ออะไรได้บ้างถ้างั้น คุณสื่ออะไรเพื่อความเข้าใจได้บ้างถ้าอย่างนั้น คุณสื่ออะไร นี่ผมเป็นนักร้องแล้วผมพูดในมุมหมูของผมนี่ ผมไม่สามารถก้าวล่วงไปที่ระดับใหญ่ ผมโง่ๆคนหนึ่ง ผมพูดตามเนื้อผ้าที่ผมเห็น นี่เวลานี้เราเห็นไหมว่า เตียงรักษาคนไข้ ไม่มี ผมถามหน่อย คุณไม่เดาสถานการณ์เลยว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะมายังไงแล้วอะไรพร้อมหรือไม่พร้อม ผมถามหน่อยว่าปัจจุบันเนี้ย โรงพยาบาล คุณหมอเหนื่อยกันไหม พยาบาลเหนื่อยกันไหม แล้วทำไมโรงพยาบาลของรัฐจะต้องทอดผ้าป่าในการซื้อเครื่องมือแพทย์ ฮะ ผมถาม ทำไมต้องทอดผ้าป่าทำไมต้องเรี่ยไรเงินกันทุกครั้งเพื่อ แล้วงบประมาณทำไมไม่ให้มา เนี่ยถ้าพอพูดแล้วหาว่าผมของขึ้นไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นได้เลยแต่ผมแร่งนำความจริงผมมีแร่งนักวันนี้ก็ได้ผมมีข้อมูล แต่เอาแค่พออมปากอมคอ ผมแค่อยากโตกลับ ว่ามาออกไม้มา ออกไม้มากูแจ้งความกลับ แจ้งความกลับ สู้กันเลย สู้กันเลยในเมื่อคุณรู้ว่าคุณรู้กฎหมายเราก็มีทีมกฎหมายก็สู้กันเลย ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยาก วันนี้ผมข้อเรียกร้องดารานักร้องนักแสดงทุกคนครับ ชาวบ้านทุกคนที่เล่นเฟซบุ๊ก ดารานักร้องนักแสดงทุกคนที่เห็นด้วยกันออกกันหมายหมดเลยครับ ออกมาเรียกร้อง ออกมาแสดงความคิดเห็น ในทางที่ถูกต้อง ส่วนบิดเบือนหรือไม่บิดเบือน เคยที่อยากให้ประเทศมันวุ่นวาย ใครอยากให้ประเทศวุ่นวาย แต่คุณทำแบบนี้เดี๋ยวประเทศวุ่นวายแน่ คุณทำแบบนี้ประเทศวุ่นวายแน่ อ๋อนี่งานว่างกันใช่ไหมไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหม ถึงมาไล่ด่านักร้องนอนไล่จับนักร้องไล่จับดาราเนี่ยว่างมากใช่ไหม ไม่ต้องคิดมัน สิ่งที่จะช่วยเหลือประชาชนไม่ต้องคิดมัน เอาแค่หอมปากหอมคอพอนะ ผมแสดงจุดยืนของผม ว่า ฟ้องมาฟ้องกลับ